ครับพี่น้องสวัสดีครับ ก่อนอื่นก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อเถอะครับหายห่างหายไปหลายมื้อครับพี่น้อง ช่วงนี้เป็นรู้สึกเป็นเหนื่อยๆเป็นเพลียๆจั่งใดพี่น้องครับ อากาศเปลี่ยนแปลงนะพี่น้องเนาะ ฟังเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ก็ฝนตกเด้พี่น้อง เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนตกอยู่จั่งซี้ล่ะครับ อากาศเปลี่ยนไปเป็นมานี่ก็ครึ้มๆอยู่ มื้อนี้วันที่สิบแปดครับสิบแปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพี่น้อง ใกล้แล้วครับใกล้สิสิ้นปีเข้ามาเรื่อยๆแล้วครับ ช่วงนี้ก็ห่างหายไปหลายมื้อทั้งรู้สึกเป็นเบื่อๆเป็นเซ็งๆเป็นเมื่อยๆนะพี่น้อง อากาศอากาศก็บ่ค่อยดีอาการก็บ่ค่อยดีครับก็เลย ห่างหายจากการลงคลิป หลายมื้อนะครับที่สามมื้อสี่มื้อลงคลิปเทื่อหนึ่งนะพี่น้องนะครับอย่าว่ากันนะพี่น้องเด้อยังบ่ได้หายไปไสเด้อครับพี่น้อง กลับมาแล้วล่ะครับนี่ อ่าวันนี้มีเมนูเด็ดครับพี่น้องมีเมนูเด็ดมาต้อนพี่น้องครับ ก้อยตับหวานครับพี่น้องโอ้โห ฝีมือของเพื่อนคนเพื่อนเรือผมนะครับพี่น้องในต้อม อ่าเป็นน้องเป็นน้องของพี่ชาติเนี่ยนะครับเป็นน้องของพี่ชาติเนี่ยแหละ หมอก็ไปขาย ไปเปิดร้านขายตำบักหุ่งขายลาบขายก้อยอยู่กรุงเทพแล้วพี่น้องเอาไปมาก็เป็นรู้สึก มันว่ามันเฮ็ดผู้เดียวมันมันมันเมื่อยมันนี่ครับก็เลยกลับมากลับมาอยู่บ้านครับ กลับมาอยู่ร้านเดียวกับอ้ายนี่ล่ะอยู่นำกันน่ะอ้ายก็ขาย ขายของสดขาย ของชำแล้วก็ขายกับข้าวครับต้อมก็สิมาตำบักหุ่งกับ ขายลาบขายก้อยขายน้ำปั่น ชากาแฟนำครับ นี่ล่ะเพิ่นก็ว่ารู้สึกว่าอายุหลายขึ้นแล้วก็อยากกลับมาอยู่บ้านครับพี่น้องนี่นะครับ เขามีวิชาครับหมอนี่เฮ็ดกับข้าวแซ่บอยู่ครับเจ้านี่เฮ็ดกับข้าวแซ่บอยู่ นี่ครับก็มาเปิด ขายก็ได้ขายดีแล้วครับ นี่ก็มื้อนี้ก็เริ่มเปิดการแสดงมื้อแรกครับขายลาบขายก้อยตำหุ่งได้ขายน้ำปั่นขายได้ประมาณ สามสี่ มื้อแล้วล่ะ เห็นบ่ นี่แหละพี่น้องโอ้ยครับก้อยตับหวานพี่น้อง เมนูนี่หกสิบบาทครับพี่น้องอื้อหือได้ตับหวานบักเยอะเลยครับ ได้ตับหวานบักเยอะเลยพี่น้อง บัดนี้อยากกินหยังแบบบ่ต้องไปฮอดในตัวอำเภอครับมีในต่อมมีเบิด มีทั้งลาบทั้งก้อยทั้ง น้ำตกครับ ตำบักหุ่งเนาะพี่น้องเนาะเมนูหลายดอกครับ พวกอ่าเมนูตำๆนี่ก็หลายอยู่ อยู่ป้ายเขาพุ่นล่ะ แต่มื้อนี้หมอว่าเฮ้ยอย่าฟ้าวมาถ่ายเด้อเดี๋ยว เดี๋ยวฟ้าวมาถ่ายร้านเราเด้อเดี๋ยวเราเฮ็ดอันนี้ให้มันแล้วก่อน กำลังสาละวนกับการตกแต่งร้านอยู่ครับพี่น้อง มื้อนี้มื้อแรกเนาะ ตอนนั้นน้ำปั่นที่ว่าติดๆกันก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วครับนี่ลาบลาบก้อยพวกนี้ก็ กำลังอุ่นแต่เช้าอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวมื้อหลังพุ่นล่ะพี่น้องคลิปคลิปหน้าต่อไปเลยครับเด้อสิไปถ่ายพี่น้องเบิ่งว่ามีเมนูหยังแหน่ ผมเบิ่งแล้วเมนูน่ากินทั้งนั้นเลยครับพี่น้อง แต่วันนี้ทำกับข้าวนี่บ่ต้องห่วงครับ ทำกับข้าวแซ่บอยู่แล้ว มืดๆจักหน่อยพี่น้องครับ เนี่ยเบิ่งใกล้ๆพี่น้องอื้อหือ ผมก็แซวโอ้คือเอาป้ายมาติดยั่วใจกันแท้น้อตับหวานเป็นตาแซ่บแท้น้อก็เลยจัดการซะครับพี่น้องครับ หกสิบบาท ว่าผมถือว่าบ่แพงพี่น้องราคาก็พอดีพอดีเข้ากับยุคเข้าเข้ากับสมัยนะครับ สิไปขายสามสิบบาทสี่สิบบาทคือแต่ก่อนมันก็บ่ได้แล้วข้าวของก็แพงขึ้นนะพี่น้องเนาะ ครับข้าวของก็แพงขึ้น วัตถุดิบต่างๆก็แพงขึ้นครับ ผมก็เลยว่าบ่ต้องไปไสแล้วเด้อเฮ้ยมันมาขายของอยู่บ้านก็ได้ ได้แล้วเพราะอาชานมันก็ขายกับข้าวอยู่แล้วเนาะมันก็อยู่ได้ครับเจ้านี่ก็มาเสริมก็อยู่ได้อะ ก็สิมาดึงลูกค้าเข้าร้านช่วยกันครับ ถือว่าโอเคแล้วล่ะครับพี่น้อง เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆดีๆนี่เองนะครับร้านค้ามีเบิดทุกอย่าง นี่นะครับ มีวิชาติดตัวอยู่ไสก็อยู่ได้ครับพี่น้อง แต่บอกว่าไปอยู่กรุงเทพแล้วมันรู้สึกมันเมื่อย มันไปอยู่ผู้เดียวเนาะ เฮ็ดหยังต้องเฮ็ดผู้เดียวเบิดทุกอย่างพี่น้องสิจ้างคนก็บ่ไหวว่าซั่นโอ้ไปมาเจ้าของบ่ไหว ช่วงที่กลับมาพักบ้านก็ปวด ปวดช่วงหลังช่วงไหล่ครับเพราะว่ามันต้องตำบักหุ่งแล้วมันยืนตลอดนะพี่น้องเนาะ แล้วก็หันซ้ายหันขวาเดี๋ยวลุกเดี๋ยวนั่งโอ้ยบ่ไหว มาฉีดยามาพักฟื้นเป็นอาทิตย์พู้นตั่วกว่าสิมาเปิดร้านได้ นี่ครับนี่ก็ได้ข่าวว่าอั่นจ้างหกล้อคันหนึ่งพู้นล่ะไปขน ขนของกลับมาครับขนของจากกรุงเทพกลับมา กลับมาอยู่บ้าน อันฝีมืออย่างนายต้อมนี่บ่ต้องไปเปิดในตัวอำเภอก็ได้พี่น้องเปิดอยู่บ้านเจ้าของก็ได้ครับ เพราะว่าอ้ายก็กับพ่อกับแม่กับ อั่น พี่สะใภ้ก็มีฐานให้อยู่แล้วเนาะมีฐานลูกค้าอยู่แล้วเพราะว่าเปิดร้านขายของชำ ขายอาหารสดอาหารแห้งขายกับข้าวอยู่แล้วครับ ตอนนี้มาเสริมก็สบายเลยล่ะ นี่ครับ เดี๋ยวก็ คลิปต่อๆไปก็สิสั่งเมนูต่างๆมาพี่น้องเนาะกะว่าสิสั่งทุกเมนูแหละครับที่อั่นนายต้อมขายผมก็ ผมก็สิเอามาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งจั่งซี้แหละครับ พิกัดบ้านเด้อพี่น้องครับบ้านโนนสวรรค์ครับตำบลตุงทอง อำเภอไทรทองวัฒนาจังหวัดกำแพงเพชรเด้อครับพี่น้อง เข้ามาครับเข้ามาจากทางปากทางก็อยู่ ซ้ายมือก่อนถึงทางเลี้ยวเข้าวัดครับพี่น้อง นี่แหละบ้าน อาหารไอ้ร้านค้าพี่ชันพี่น้อยนี่นะครับ ก็ เอ้ยพี่น้องเอ้ย นี่ครับอาหารเช้าผมครับพี่น้อง อ่าพี่เพียพี่เผาตื่นมาจักหน่อยก็สิ น่ากินหยังพ่อก็สิ สั่งให้แต่ว่าไปซื้อแกงถุงมาแล้วครับพี่น้องเบิ่งว่าลูกสิสิกินอย่างอื่นอีกบ่ แล้วแต่เขา มามื้อนี้ก็สิมาเริ่มต้นสู่กับ YouTube ใหม่เด้อพี่น้องครับห่างหายไปจาก หลายมื้อแล้วครับทีละสามมื้อสี่มื้อลงคลิปเทื่อหนึ่ง ช่วงนี้เป็นล้าๆเมื่อยๆจั่งใดบ่ชีวิตก็ได้ ครับ อันนี้ก็ว่าสิเออซื้ออั่น ที่แรกผมว่าผมสิกินแล้วก็สิบ่ได้บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอ้าวบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อก็เอ้า ลงคลิปก่อนนะนี่ ดึง ดึงเจ้าของกลับมาสู่การทำ YouTube คือเก่าครับพี่น้อง นี่ครับแนวต้อมก็สิแถมผักมาพี่น้องเนาะนี่แถมผักผมก็จัดนะครับจัดเอาตามสไตล์ผมเลยพี่น้อง ตามแบบฉบับผมนี่แหละ เอาละครับพี่น้องเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้านะครับเด้อครับผม ขออนุญาต ชิมฝีมือนายต้อมก่อนครับขออนุญาตกินข้าวก่อน หิวข้าวแล้วครับพี่น้องมามากินไอ้ก้อย ก้อยตับหวานนำกันนำกันนะครับเด้อ ก้อยตับหวานราคาหกสิบบาทครับผม ครับสวัสดีครับ